World Star ทั้งสองสาขาบริหารงานโดยท่านประธานวรชัยวิจารณ์ด้วยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล สิ่งที่ท่านปรารถนาก็คือการทำให้นักธุรกิจ World Star ประเทศไทยของเรา 1. ได้บริโภคสินค้าที่เป็นนวัตกรรมสามารถตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาสุขภาพด้วยสารอาหารโภชนบำบัดและนวัตกรรม FIR 2. ทำให้ธุรกิจที่เข้ามา นอกจากจะได้สุขภาพดีแล้ว ยังสามารถส่งต่อความสำเร็จอันหมายถึงการมีรายได้อย่างต่อเนื่อง หรือการมี passive income นั่นเองนะคะ วันนี้สิ่งที่ท่านประธานมอบให้กับพวกเราก็คือ ความพร้อม ความสามารถ และประสบการณ์ที่ทำให้ตัวท่านเองประสบความสำเร็จมาแล้ว ประสบการณ์มากกว่า 27 ปีที่ผ่านมา ท่านจบการศึกษาภาคค่ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพนักงานบริษัทฮิตาชิคอมเพรสเซอร์ประเทศไทย ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ เป็นนักธุรกิจบริษัทแอมเวย์ประเทศไทย ท่านใช้เวลาหลังเลิกงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พัฒนาตนเองจนได้เรียนรู้ว่าธุรกิจเครือข่ายนี่แหละค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้เราได้อีกกระเป๋าจริงๆ โดยยังคงทำงานประจำอยู่ ท่านผันตัวเข้ามาทำธุรกิจประกันชีวิต ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารหน่วย AIA ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปีเท่านั้น เป็นนักธุรกิจบริษัท Royal Healthcare จำกัด หรือโสมเกาหลีตังกุยจับ นักธุรกิจบริษัทอมตะอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด นักธุรกิจบริษัทเฟลิซิเต้หรือดร.สาโรจน์นักธุรกิจบริษัทแอมวิชยูนิเทค และนี่คือเส้นทางสู่ความสำเร็จเป็นลำดับมานะคะ จึงทำให้ท่านประธานมีวิสัยทัศน์ ท่านเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์นานถึง 27 ปี และสามารถเป็นนักธุรกิจระดับแนวหน้ามาโดยตลอด การเป็นผู้บริหาร ท่านประธานเป็นผู้บริหารบริษัทอัลฟาไบโอเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ประธานฝ่ายสมาชิกของบริษัทปารีสเจนิฟิกหรือบิยอนเซ่รองประธานบริษัทพิคาโซประเทศไทยจำกัด และบอร์ดบริหารบริษัทเซนอินโนเวชั่นกรุ๊ป และที่บริษัทปารีสเจนิฟิกจำกัดนี่แหละค่ะ หรือบิยอนเซ่เนี่ยท่านประธานสามารถนำพานักธุรกิจที่ไม่มีประสบการณ์การทำงานด้านนี้มาก่อน แต่สามารถออกรถเบนซ์ได้ถึง 43 คัน ได้ในระยะเวลาเพียง 3 ปี จนได้รับฉายาจากแวดวงธุรกิจว่าเป็นผู้หักปากกาเซียน โดยท่านสามารถมีรายได้มากกว่าเดือนละ 1,800,000 บาท นานติดต่อกันกว่า 3 ปี และยังสามารถสร้างคฤหาสน์ที่เขาใหญ่มูลค่ากว่า 100 ล้านบาทได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ บริษัทเวิลด์สตาร์ประเทศไทยจำกัด ได้รับหนังสือรับรองจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ สำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกลางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ วันนี้ World Star ของเรานะคะ เป็นธุรกิจเครือข่ายสีขาวที่ปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมาย และตำแหน่งล่าสุดก่อนจะมาเป็น World Star บ้านของพวกเรานะคะ ท่านประธานเป็นบอร์ดบริหารของบริษัท Zen Innovation Group World Star จึงเกิดขึ้นบนความพร้อมด้านความรู้ ความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และทำให้มีสินค้าที่เป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัย เพราะเราเป็น partner กับ Zen Innovation ค่ะ เซนเป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางที่ได้รับมาตรฐานระดับสากลเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยเทียบเท่ากับโรงงานผลิตยา มีแลบวิจัยและพัฒนาสูตรมูลค่ากว่า 200 ล้านบาท และมีนักวิจัยร่วมกันถึง 4 ประเทศด้วยกันได้แก่ ประเทศไทย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลี เซนอินโนเวชั่น เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้ลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ในการนำนวัตกรรมที่เรียกว่า FIR technology หรือ far infrared เข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอาง far infrared รังสีสุขภาพดี จากงานวิจัยพบว่ามีส่วนช่วยในเรื่องการดูดซึมได้ถึง 5 เท่า และส่งผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่า 3 เท่า ช่วยระบบการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้นมากกว่าสินค้าที่ไม่มีนวัตกรรม FIR ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกระตุ้นการเผาผลาญและกำจัดของเสียและสารพิษออกจากร่างกาย กระตุ้นการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น นำพาสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย และยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นค่ะ